กองทุนปิวนะครับกองทุนที่เราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเขาจะไปแบบนี้เนาะเขาอาจจะไม่เกิดอะไรเกิดขึ้นก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะมาพูดถึงว่าทองก็บินนะครับกองทุนก็บินนะครับเอาไงดีกันเทรดเดอร์นะครับ <laughs> วันนี้มีหลายๆสาเหตุที่เกิดขึ้นเนาะนะครับมีหลายๆสาเหตุที่เกิดขึ้นก็คือว่ากองทุนปิวนะครับกองทุนที่แต่ก่อนเนี่ยใช้คำนี้แล้วกันถ้าเกิดนักเรียนผมคนคนหนึ่งเขาอยากสอบกองทุนน่ะผมก็ cheer up กองทุนเนี่ยเหมือนกันเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเขาจะไปแบบนี้เนาะมันไม่ใช่แค่ว่ามันไม่ใช่แค่ข่าวลือละมันเป็นปัจจัยหนึ่งที่ตอนนี้หลายคนซีเรียสมากๆเลยเพราะว่าผมเชื่อมั่นว่าหลายคนน่ะสอบกองทุนนี้ค่อนข้างเยอะคือตอนนี้เนี่ยอันนี้เป็นทวิตเตอร์ของทางด้าน TFT เลยนะครับเป็นทวิตเตอร์เขาเลยคือต้องบอกก่อนว่าเขาก็ได้มาชี้แจงหลายๆอย่างเนาะที่เราเนี่ยได้เทรดกองทุนต่างๆไปแล้วต้องก็เชื่อมั่นว่าพี่ๆทุกคนเนี่ยน่าจะเทรดกันเยอะก็มีหลายอย่างที่คุยกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพในการเอามา reference แล้วกันก็ขอบคุณภาพนะครับอันนี้ทีมงานผมเตรียมไว้ให้นะครับทีมงานผมเตรียมไว้ให้ก็บอกว่าทาง TFT เนี่ยมีประกาศการหยุดให้บริการนะครับแล้วก็รายละเอียดทั้งหมดเนี่ยพรุ่งนี้ก็คือพรุ่งนี้แหละนะครับ <laughs> ใครที่มาดูไลฟ์ผมนะครับในวันที่ 28 เดือนมีนาคมในวันนี้นะครับก็ในวันพรุ่งนี้เนาะนะครับ29เขาก็คงจะมาแถลงนู่นนั่นนี่นะครับ รายละเอียดนะครับไม่รู้จะเกิดอะไรเกิดขึ้นแต่ว่าเขาบอกว่าเป็นการ rebrand ใหม่นะครับอีกครั้งหนึ่งซึ่งยังคงใช้ชื่อเดิมนะครับแล้วก็ภายใต้การปรับปรุงเงื่อนไขบางอย่างโดยเน้นไปที่ความยั่งยืนนะครับในการจ่ายเงินนะครับไม่มีการแบนไม่มีการปฏิเสธการถอนและใช้กฎเกณฑ์ที่โปร่งใสที่สุดนะครับนั่นก็เป็นหัวใจหลักของการ rebrand และทิศทางใหม่นะครับเพราะฉะนั้นลูกค้านะครับจะได้รับการดูแลและจ่ายเงินคงค้างทั้งหมดเพราะนั้นครับ ใครบอกว่าเขาจะปิวเนี่ยคุณต้องคิดใหม่ได้แล้วนะเขาอาจจะไม่เกิดอะไรเกิดขึ้นก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าเวลาทำธุรกิจอย่าลืมเรื่องนี้กองทุนทุกกองทุนเขาก็มีคู่แข่งเหมือนกันเวลาคุณเทรดกองทุนไหนคุณจงเชื่อมั่นในตัวเขานะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าคุณสมัครเขาไปแล้วอ่ะ อย่ามีอะไรไปสั่นคลอนนะครับอย่าทำให้ตัวเองหมดความเชื่อนะครับถ้าเกิดคุณหมดความเชื่อนั้นหมายความว่าคุณจะไม่อยากไปต่อใจเย็นๆครับบางทีสิ่งที่เรารู้เนี่ยมันยังไม่มีหลักฐานใดๆเลยนะครับยังไม่มีหลักฐานใดๆบอกว่าเขาจะปิดนะครับยังไม่ได้มีหลักฐานใดๆที่จะบอกว่าเขาจะไม่ไปต่อเพราะฉะนั้น อย่าคิดไปเอง เคไหมครับ อย่าคิดไปเอง TFT เนี่ยแล้วเป็นยังไงบ้างผมเชื่อมั่นว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะตื่นตระหนกตกใจกันแต่ว่าผมอยากจะบอกพี่ๆทุกคนว่า เราอ่ะอย่าเพิ่งไปซีเรียสอะไรรอแถลงการนะครับรอแถลงการที่ชัดเจนก่อนแล้วเราค่อยมาเคลียร์กันเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญครับในวันนี้เนี่ยกองทุนเนี่ยคุณอย่าต้องไปซีเรียสอย่าเพิ่งไปซีเรียสไม่มีสิ่งใดที่มั่นคงและยั่งยืน ผมใช้คำนี้เลยนะไม่มีสิ่งใดที่มั่นคงและยั่งยืนในบนโลกใบนี้นะครับตั้งแต่ผมอ่านหนังสือมานะครับตั้งแต่ผมอ่านหนังสือมาตั้งแต่ผมเรียนรู้จากคนเก่งๆมามีสิ่งที่ยั่งยืนและมั่นคงอยู่2อย่างเท่านั้นบนโลกใบนี้1คือความตายยังไงทุกคนก็ต้องเจอกับที่2คือสิ่งที่คุณหลีกหนีไม่ได้นั่นก็คือภาษี2อย่างนี้มั่นคงแน่นอนนะครับมั่นคงแน่นอนยังไงก็ต้องมีนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งอื่นครับอาจจะมีมาไปนะครับแต่ความตายครับกับภาษีครับยังไงคุณก็ไม่สามารถที่จะหลบหนีเขาได้นะครับเพราะฉะนั้นจงมีความสุขกับการใช้ชีวิตนะครับจงเข้าใจนะครับกฎของการเกิดการดับของทุกๆสิ่งนะครับแล้วก็ให้เข้าใจเป็นธรรมชาตินะครับมีเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปนะครับเพราะฉะนั้นครับหน้าที่ของเราครับความเสี่ยงต่างๆคุณต้องดูแลความเสี่ยงต่างๆด้วยตัวของคุณเองก่อนเวลาคุณจะไปสอบกองทุนไหนนะครับหน้าที่ของคุณคืออย่าใช้เงินทั้งชีวิตของคุณในการไปสอบนะครับคือถ้าเกิดมันหายไปอ่ะก็มันจะต้องไม่ส่งผลกระทบอะไรต่อชีวิตอ่ะนะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะสุดท้ายนะครับสุดแต่ใจจะไขว่คว้าสุดท้ายแล้วพอร์ตตัวเองนะครับพอร์ตตัวเองเงินตัวเองยั่งยืนที่สุดนะครับ ต้องบอกก่อนว่าพี่ๆในคลาสของผมก็ได้เข้ากันในช่วงนี้มาเราเข้ากันมาตรง buy ตรงนี้นะครับ RR ที่เราเก็บกันเนี่ยหลายคนก็ได้ปลายไส้นะครับหลายคนก็อาจจะได้อยู่ประมาณช่วงนี้นะครับหลายคนก็อาจจะได้อยู่ประมาณช่วงนี้ RR ที่ได้กันครับวันนี้ค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะก็ประมาณ RR ประมาณ1ต่อประมาณ1ต่อ4นะครับโดยประมาณต้องบอกก่อนว่าชุดความรู้ที่เอาไว้เข้าแผนนี้นะครับแล้วก็เก็บ TP ตรงนี้เนี่ยคือความรู้จาก Trader Warrior นะครับซึ่งใครที่เรียนใน Trader Warrior เนี่ยจะรู้ว่าควรเก็บ TP ตรงไหนส่วนใครที่อยู่ในเทรดสั้นเนี่ยจะรู้ว่าตรงเนี้ยนะครับเข้าเทรดตรงไหนได้บ้างนะครับเพราะว่าเทรดสั้นก็เข้ามาเหมือนกันทีนี้คำถามต่อเลยก็คือว่าอะไรคือสิ่งที่คุณจะต้องได้เรียนรู้จาก pattern ตรงนี้บ้างเขาเรียกว่าพฤติกรรมในรูปแบบของ Strong Move ครับพี่ๆทุกคนนะครับพฤติกรรมในรูปแบบของ Strong Move มันคืออะไรนะครับมันคือการที่เราเข้าใจตลาดในรูปแบบของ7เฟสมีใครเข้าใจตลาดแบบ7เฟสบ้างจริงๆเนี่ยพฤติกรรม7เฟสมันส่วนใหญ่นะครับจริงๆมันก็อยู่ในทฤษฎีของการเทรดเหมือนกันแต่ว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครเอามาใช้อันนี้ผมพูดเรื่องจริงนะไม่ค่อยมีใครเอามาใช้ว่าพฤติกรรม7เฟสเนี่ยจะเข้าเทรดอะไรยังไงแต่ถือว่า TW นะครับหรือผมนี่แหละผมเป็นนักวิจัยใน TW นะครับเพราะว่าผม backtest ทุกวันนะครับ backtest ทุกวันเทรดเองทุกวันนะครับผมต้องจัดการทำให้ win rate ถ้าเทรดใน Academy ของผมเนี่ยดีที่สุดนี่คือหน้าที่ของผมเพราะคุณต้องเข้าใจก่อนว่าตลาดมันเปลี่ยนตลอดถ้าเทรดนะครับถ้าเทรดเดิมที่เราเคยใช้เมื่อปีที่แล้ว2ปีที่แล้วในวันนี้มันอาจจะไม่ work แล้วก็ได้มันเลยทำให้ในทุกๆปีครับ ผมเนี่ยคือคนคนหนึ่งที่ ใช้คำว่าอะไรดีอ่ะ ผมคือคนคนหนึ่งที่จะมาสอนสดนะครับ แล้วก็มา develop นะครับ develop ว่าอัปเดตนะสถานการณ์อัปเดตเทคนิคอัปเดตนู่นนั่นนี่นะครับ ถ้าเกิดใครอยู่กับผมมาเกิน 2 ปีเนี่ยเข้าปีที่ 3 แล้วเนี่ยจะรู้นะครับว่าผมไม่เคยหยุดเลย ถ้าราคาพุ่งขึ้นไปขนาดนี้คุณได้อะไรบ้าง 2,400 จุดนะครับ อย่าลืม จริงๆ ไม่ว่าจะได้แค่มองนะครับ หรือว่าได้เข้าเทรดนะครับ สุดท้ายแล้วครับ นั่นก็คือการเรียนรู้ของเราครับ ผมจะบอกอย่างนี้ครับ ก่อนที่ผมจะได้เข้าเทรดอะไรแบบนี้ แต่ก่อนผมก็ได้แค่มองเหมือนกัน ผมก็ได้แค่ตกรถเหมือนกัน ผมก็ได้แค่ดูว่าเทคนิคมันอะไรวะทำไมมันพุ่งวะ เคลียร์กับตัวเองก่อนว่า ในวันนี้ถึงแม้ว่าเราจะเจอสถานการณ์อะไรในความรู้สึกของเรา เราจะตกรถ เราจะรู้สึกไม่ดี เราจะได้กำไร หรือเราจะขายหมู ขายหมูคืออะไร เฮ้ยราคาพุ่งมาแล้วพุ่งมาแล้วปิด สรุปคือมาถึงนี่แล้วก็ร้องอดควรนะครับ นั่นมันคือเหตุการณ์ที่เราต้องเรียนรู้ครับ เพราะความสามารถเรามันได้แค่นี้ณเวลานี้ ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องบอกว่าตัวเองยังไม่เก่ง แต่ให้บอกว่าเดี๋ยวจะเก่งมากกว่านี้อีก ยิ่งอยู่ในตลาดนี้นานขึ้นเดี๋ยวจะเก่งกว่านี้อีก ผมเป็นคนไม่เคยปิดโอกาสใครเลยนะครับ และทุกคนผมเชื่อมั่นว่าจะเก่งขึ้นและดีขึ้นในทุกๆวัน กระบวนการตรงนี้มันเป็นลักษณะของการเคลื่อนตัวแบบ Strong Move ทีนี้ Strong Move เนี่ยคืออะไรนะครับ ราคามันยืดเยอะแล้วมันย่อน้อย โอเคปะถ้าเกิดเราจะเทรดเนี่ยเราจะต้องทำยังไง ข้อที่ 1 ทุกคนรอ demand ทุกคนรอ pullback บริเวณนี้ นี่คือหมายเลขหนึ่งไอ้ตรงเนี้ยที่ราคากำลังเทลงมาเนี่ยที่ราคากำลังจะพุ่งขึ้นไปต่อเนี่ย สิ่งที่สำคัญมากๆไปกว่านั้นเลย มันสามารถที่จะเป็นการพักตัวแบบนี้ งงๆกับชีวิตแล้วมันก็พุ่งขึ้นไปได้ โดยราคาอาจจะติดอยู่ที่ demand บริเวณนี้ อันนี้ก่อนที่จะใช้ทฤษฎีใช้ภาคมโนกันก่อนนะครับ ใช้ภาคมโนกันก่อน วิชาการเทรด 101 นะครับ เรียนตามทฤษฎีวิชาการเทรด 102 คือภาคมโน พอเรามโนไปเรื่อยๆแล้วสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นกับเทรดเดอร์พี่รู้ไหมคืออะไร จะเริ่มประสาทแดกนะ <laughs> จะเริ่มตกรถบ้าง SL บ้าง TP บ้างขายหมูบ้าง เขาเรียกว่าเป็นอาการประสาทแดกนิดนึงนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะแปลเป็นคำเพราะๆยังไงคำว่า ก็คือเกิดความกังวลเกิดความว้าวุ่นใจแล้วกัน วิชาการเทรด 103 ครับ คือจัดการความว้าวุ่นใจของตัวเองนะครับ หรือว่าจัดการความประสาทแดกของตัวเอง นั่นก็คือเราจะได้มาจัดการควบคุมจิตใจ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ทุกคนจะต้องเจอนะครับ สิ่งหนึ่งที่ทุกคนจะต้องเจอและสิ่งที่สำคัญครับ วันนี้คุณอยู่ในส่วนไหนครับ คุณอยู่ในส่วนของการเรียนทฤษฎี หรืออยู่ในส่วนของการจินตนาการ หรืออยู่ในส่วนของการจัดการภายในครับ ให้คุณได้รู้ตัวเองหน่อยว่าตอนนี้ฉันอยู่ใน stage ไหนวะสำหรับตัวต้องเนี่ยต้องมองไว้อย่างนี้นะครับว่า ราคาเนี่ยมีโอกาสไปได้ทั้ง2แผนเลย แผนแรกคือแผนตรงนี้นะครับ แผนแรกคือแผนตรงนี้ แล้วถ้าเกิดราคาไปนะ สิ่งหนึ่งที่ต้องกำลังมองเนี่ยนะครับเอาประมาณตรงนี้ RR ก็ได้ประมาณ1ต่อ2ละ1ต่อ2ก็กว่าละเกือบ1ต่อ3ละต่อไปถ้าเกิดราคาจะเป็นแบบนี้นะครับ เอาไปที่ high เดิมพอนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดย่อลึกขนาดนี้อาจจะขึ้นไปได้ไม่เยอะ เพราะฉะนั้นผมเลยอยากจะ sharing กับพี่ๆทุกคนเนาะว่า สิ่งสิ่งหนึ่งที่ผมกำลังมองอยู่อะคือประมาณนี้ ตอนนี้ใน time frame M5 กำลังเกิดอะไรบางอย่าง จำที่ต้องพิมพ์เมื่อกี้ได้ไหม ตอนแรกอะตั้งแต่แรกอะ ราคากำลังเป็นอะไรครับ เป็นลักษณะของการปากเปิดเนาะใช่ปะปากเปิดแบบนี้เขาเรียกว่า triangle นะครับ มันเป็นtriangle แบบ expanding นะครับ พอเป็นปากเปิดนะครับ keyword สำคัญเลยก็คือว่าผมกำลังมองแบบนี้ แล้วมันจะจบ ถ้ามันจบ E แล้วมันพุ่งไป นั่นหมายความว่าไปไกล แต่แน่นอน อย่าเพิ่งมโนไปไกล เอาแค่นี้ก่อน นะครับ นี่คือแผนแผนหนึ่งที่ผมกำลังรออยู่ ต่อไปแผนที่ 2 แผนที่ 2 คือราคาตรงนี้มันไม่ใช่อย่างที่เราคิด นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราเอาความรู้ Elliott Wave กันมาใช้ พี่ๆทุกคนจะสังเกตเห็นตรงนี้ว่า ราคาที่กำลังเกิดขึ้นณตรงนี้ทั้งหมดอาจจะเป็นเพียง non standard small x wave หรือพูดกันง่ายๆเลยก็คือว่าราคากำลังเป็นอย่างนี้ W X Y X Z นะครับ แต่ผมกำลังดูสัดส่วนแล้วไม่น่าใช่นะครับ ถ้าดูสัดส่วนแล้วเนี่ยเราจะสังเกตเห็นอย่างหนึ่งว่าไอ้บริเวณนี้ที่กำลังเกิดขึ้นกับตรงที่มันพักตัวเนี่ย มันสามารถเป็น correction ได้มากกว่า เพราะฉะนั้นผมก็เลยมองอย่างนี้นะครับ ราคาที่มันกำลังขึ้นมาเนี่ยมันเป็น wave 1นะครับ wave 2 wave 3 wave 4นะครับ wave 3นะอันเนี้ย wave 3นะครับ ลงมา4นะครับ แล้วก็ขึ้นไป 5 นี่คือสิ่งสิ่งหนึ่งที่ผมกำลังมองนะครับ สิ่งสิ่งหนึ่งที่ผมกำลังมอง เพราะฉะนั้น มันเลยทำให้การเข้าเทรดครับ ของผมเลยเป็น 2 แผนนี้ ทีนี้ ในลักษณะของแผนที่3นะครับ มีใครมองแบบนี้บ้างครับ ราคาทุบลงมาเลย แล้วลงมาตรงนี้เลยเนี่ย ติด sell กันมานานละแถวๆเนี้ย ผมก็มีความรู้ในชุดชุดหนึ่งที่ไม่ได้ถูกที่สุด แต่แค่ทำกำไรได้เรื่อยๆ แต่พี่ๆทุกคนก็จะเรียนกันมาคนละตำรานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เวลาคุณจะตัดสินใจเทรดอะไร ไม่ต้องเชื่อผม ผมมา guideline แค่สิ่งที่ผมรู้และสิ่งที่ผมใช้มา ผมเก็บสถิติมา ผม มีบันทึกการเทรดมา แล้วมันบอกว่า work ผมก็เลยเอามาเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับ แต่พี่ๆทุกคนอย่าลืมเวลาจะกดเทรด เวลาคุณจะกดเทรดไม่ต้องฟังใคร ให้กลับมาฟังตัวเอง แล้วมาดูว่าไอสิ่งที่ฉันกำลังตัดสินใจอยู่เนี่ยเหตุผลและสิ่งที่ฉันเรียนมาเนี่ยมันมีอะไร support อยู่บ้าง แล้วคุณค่อยเข้าเทรด โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นในวันนี้ผมเลยมีเพียงเท่านี้นะครับ คือถ้าเกิดการเทรดมันทำให้เราเครียดอะผมว่าบางทีเราก็อาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่มาผิดทางก็ได้นะ ผมเลยอยากจะให้พี่ๆทุกคนครับลองคิดดูว่ามันมีเรื่องดีๆ ที่เกิดจากการได้เรียนเทรดอะไรบ้างในแต่ละวัน มันมีเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นเนี่ยจากการที่เราได้ SL ได้ TP มันมีอะไรบ้างนะครับ ผมอยากให้พี่ๆทุกคนครับลองนับ small win จากเรื่องดีๆที่มันเกิดขึ้นในแต่ละวันครับ โดยที่ไม่ต้องบอกว่าวันนี้ต้องกำไรนะฉันถึงจะมีความสุข เพราะฉะนั้นครับสำหรับวันนี้ครับผมมีเพียงเท่านี้เนาะแล้วก็ฝากทุกคนนะครับกดติดตามเพจต้อง Warunyuu ด้วยนะครับ ตอนนี้มีคนติดตามอยู่ 47,000 คนแล้ว 47,000 คนมา 3 เดือนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝาก sharing นะครับไปให้เพื่อนๆคุณด้วยนะครับ ถ้าเกิดคุณยังไม่รู้จักเพจต้องนะ ผมว่าในการเทรดเนี่ยคุณเสียโอกาสหลายอย่างอยู่นะ ถ้าเกิดคุณจะเรียนเทรดเนี่ยจะบอกว่าไงดี คือความรู้ที่เราเอามาให้อะมันคือมันใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ ไม่ต้องไปอ่านหนังสืออะไรเยอะนะครับ ไม่ต้องไป backtest เป็นแบบหมื่นสองหมื่นรูปนะครับทำไม่กี่รูปแล้วสามารถเชื่อใจได้แล้วก็ค่อยๆ ฝึกในแต่ละวัน แล้วก็ค่อยๆเก็บ small win ไป ผมว่ามันจะเติมกำลังใจให้ทุกคนได้มากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ บ๊ายบาย